เครียดเลย
วันนี้มาอบรม อบรมอะไรนะ จัดทำต้นฉบับข้อสอบค่ะ
เครียดมากเลย
เครียดมาก จะให้ดูบรรยากาศนี่อันนี้ริมโขง ว่างนะคะ ริมโขงว่าง นี่ อันนี้เราอยู่แก่งคุดคู้ซอยสอง ถนน
ถนนคนเดินมันประมาณซอยสิบเนาะซอยสิบกว่านั่นแต่
ถนนคนเดินก็ไม่ได้ไป
น่าดู
อันนี้ร้านค้ามีของฝากด้วย มีมะพร้าวแก้ว มะพร้าวแก้ว เกรด A B C D
A B C D ซ่า
นี
มีฮอ่ตซีแบบ
เชียงคานริเวอร์ไซด์
ทำไมของดูมาได้ไหมห้าสิบ
ถ่ายรถไปดู กูถ่ายรถได้ไล่เลยไหมป่ะ โอ้ถ่ายแม่มัน
ถ่ายไม่ได้อัดวิดีโออยู่
อืม
ดีใจ
นะคะ
ย่าง
บรรยากาศก็สวย สวยงาม สวยสวยสวย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
รู้สึกไม่ชอบตอนซื้อมาเนาะเลยกลมๆเนาะฉันก็นึกว่ามันกลมแบบนั้นเลยที่จริงแล้วเขาต้องตัดนะ
อันนี้ก็สวยนะคะต้นไม้ บ้านไม้สีสวย
มันเป็นนางรุ่นมันเย็นจังหรอเหมือนตาบ่ขึ้นหรอ
ก็จะเป็นบ้านไม้ทั้งหลัง
เอาบ่ บัวไปบ่
ตามันสู้แฟน
บัวไปไหม
ไป
ไปคลิปดิ